ปุริสุทธาเม วาจาสา มานัสสาเจวา วันตาเมเต ตถาคเต สยเน อาสเนฐาเน กัมมเนจาปิ สัพพตา สตาโสถิง ภวันตุเม มหาลาภัง ภวันตุเม อายุวนัง สุขัง นิพพานัง ปรมังสุขัง ภวันตเมธรรมวันตา บันเตสัพพะ
ตังจารังนิสินโนวาสยโนอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานาวันตานิสิริสัพพานิ
สอนนี่เลย
เอาเป็นด้านส่วนตัว
สอนไว้กันนะ
ด้านส่วนตัว
เออ
ด้านส่วนตัวไว้ไว้แสนหนึ่งไว้แสนหนึ่ง
สาธุสาธุสาธุ
ไปไปช่วยพุทธมณฑลแถมสามแสน
โอ้
พุทธมณฑล
วาโรจะอัปปะกิจโจจะสัน ทิสันตินทริโย
มา
อาจะได้จะได้วันนา มีคนไว้
สาธุ โอ้เจ้าเจ้า จิปานาโกตาเตตาสาวะ วะระวะนาว
ขวาเนาะ
สัมปะตัง อาสัมปะตังติทันจา
ถ้าเว้ย
อิสิโนวาสยโนวายา
สายยานโนวา
ไปเซียนนั่นนะ
เปิดสปอร์ต
สปอร์ต สปอร์ตสปอร์ต
เลขา
เออใช่ใช่สาธุสาธุอโลกยาปาลามาลาปสันตุติ นังวิสาสาปาลามายาตินิปานาปาลามังสุขังจยันโตโพธิมังกาลามัง อะไรยังเหลือเป็นสี่ นะโมโมตามิวันตามิพัน
โล
ในป่าไปได้เปิดนานนะเนาะ
นะ ได้มีโอกาสได้มาเมตตา
สิบปีถึงแล้วก็เมื่อขอพาสปอร์ต
เมตตาพร้อมกับแม่
เกือบสิบปีละ
คุณพ่อก็ได้
อ่า
คุณแม่มาได้เนาะ โอเคมาเนาะคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมเป็นบุญเป็นกุศล
อันนี้ปัน ปันคน
จะไปจากไหนมาจากไหนเนี่ย
อัน มาไปเมืองเป้ามาจ้ะ
โอ
ไปไหว้พระเจ้าล้านเตา
้ผมก็ซิบกระสาบกันหน่อยเนาะ
ไปไหว้พระเจ้าล้านเตาเมืองเป้า
จะเรามา วันนี้วันนี้มีเปิดศูนย์วิพระวินสองที่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เอาเปิดบาลีสอบบาลี
สาธุสาธุ
อบรมบาลีของคณะภาหกป่อเจ้าคณะภาหก
ก็ ครับวันหน้าไปเปิดที่เวียงแก้วด้วยเนาะมานี่
เปิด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 เลยไปเฮียน
เวียงแก้ว ไปด้วยไปด้วย
อบรมบาลีก่อนสอบ
สาธุ
ร้อยสามสิบลูก
สาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาบริกรรมมุจุเออ
สิบห้าวัน
ไปไป
ไปกับไปกับไปช่วยกัน
นิมนต์ไปหนักนิมนต์ไปหนังนักแบบครูบาเจ้าศรีวิชัย
ช่วยช่วยช่วย นี่นี่นี่ช่วยอยู่นี่ตั้งหลังนี่
นิมนต์หนังนักหนักหนังนักไปแผ่นบทแผ่นเมตตาเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย
ด้วยแม่หลายครั้งละ
เดี๋ยวพุทธเทวดาพยินพยาพรหมจะมาช่วย
โอ้สาธุสาธุคือมันแล้ววิหารหลวงเจ้าลันตือ
ที่ไป
ยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิภันเต
ตาปัน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลั
สา
ง
ธุ สาธุ
มากทุกมาก
โลภมากทุกข์มาก
โลภน้อยทุกน้อย
โลภน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความโลภ
ไม่มีความโลภ
ไม่มีความทุกข์
ไม่มีความทุกข์
โกรธมากทุกข์มาก
โกรธมากทุกข์มาก
โกรธน้อยทุกข์น้อย
โกรธน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความโกรธ
ไม่มีความโกรธ
ทุกข์มาก
ตัณหามากทุกข์มาก
ตัณหาน้อยทุกข์น้อย
ตัณหาน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีตัณหา
ไม่มีตัณหา
ไม่มีความทุกข์
ไม่มีความทุกข์
อวิชชามากทุกข์มาก
อวิชชามากทุกข์มาก
อวิชชาน้อยทุกข์น้อย
อวิชชาน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีอวิชชา
ไม่มีอวิชชา
ไม่มีความทุกข์อุปทานน้อยทุกข์น้อย
มากทุกข์มาก อุปทานน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีอุปทาน
ไม่มีอุปทานไม่ไกล
ไม่มีความถ้าใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสมาธิ
ถ้าใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ
อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือไม่ยึดถือ
ถ้าใจยึดถือก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย
ตาของเรานี่เหมือนงู
ตาของเรานี่เหมือนงู
หูของเราเหมือนจระเข้
หูของเราเหมือนจระเข้
จมูกของเรา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโม
โมตัส
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาเมนะเปปุตังธานากา
ละเพปุตังธนากามโมละเพท
ลาเพธานังอธิกาเยกายะกายะเทวานังปิย
นังอติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา
ตังสุตวา อิติปิโสภะคะวะ
โสภะคะวายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ยามาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโต
หังสุข โตนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเจตนามารังสวาหานัง
สนาคตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจังสวังละสังเยติวิสุนราสภาตันหังคาราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิทิโไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงโม
จตุสัจจังสัพพละสังเอ วิงสุนาราสภาตันนังกระ ตโยพุทธาอัตวิสตินายก สัพเพ ปฏิทิโ
ลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโกปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงตโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุญโญอังคุริมาโรจะอุปาลีนันตสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราจิตวันโตสาวกาเอเตสีติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตกังทจากังปัสสโตอาสิวาเมอังคุริมาลกังคันธโมรปริตังจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาตานะสัมติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการังคตาวาตปิตาริสัญจาตาปะ อาชันตุภัตตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวสโตเมสกิเกนะสตาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจรมะสัมมิวิหารันตังมเหตเลสหาปาเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเทวมันโตสุขโตสุลโภชินานุภาเวนะชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาว ปาริโตจารามิชินะปัญจเร
ติอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธาจารปริเกเต ราคันโตสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะ
มุนีมุนี
โอมุนีมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สากยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมมณีเปเมหง
โอมณีเปเมหง
โอมอาหุง
โอมาหุง
ปัจจกุโล
ปัจจกุโล
เปมาสิทธิหง
เปมาสิทธิหง
โอมนะโมจินเจรุนิ
ทิเจรุนิ
ทุสานิมะ
ทุสานิมะ
นะมะปัทยะ
นะมะโรวรัญญู
วะระโต
วะระโต
ลาหะโล
ลาโล
อนุตตโร
อนุตตโร
ธัมมวรัง
ธัมมวรัง
อเตสยิ
อเตสยิ
อาติ โส
สิปะมุตโต
สีสัพพติ
สีสัพพติ
สัมปาทา
สัมปทา
อธิปโนสมิ
อธิปันโนสมิ
ปุริสุทธาเม
ปริสุทธเม
วาจาสา
วัจสา
มานัสสาเจวา
มนัสสาเจวะ
วันตาเมเต
ตามิเต
ตถาคเต
คถากเต
สยเน
สยเม
อาสเนฐาเน
อาสเนฐาเน
กัมมเนจาปิ
กัมมเนจาปิ
สัพพตา
สัพพตา
สตาสุทิง
สตาสุทิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
อายุวันนัง
อายุวันนัง
สุขัง
สุขังพลัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุ
ขัง ธรรมธรรมปันตา ปันเต
สัพพังมยากตังปุญญา
สามินาอนุโม
ทิตาปังสามินากตังปุญญาไมหังคาตปังสาธุ
สาธุอนุโมทามิวันตามิพันเต มหาเทเรปมาเทนะตาวารต
เยนะกตัง
สา นั่นก็ไปกราบไปกราบไปคารวะคนเหมือนกัน
กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินา
เวลามันมันเป็นหยดใช่ไหมน้ำร้อนหยด กระดาษซับ